แกรี่ เคฮิลล์ อดีตกัปตันทีมเชลซีเชื่อมั่นในศักยภาพของเอนโซ แฟร์นานเดซ และมอยเซส ไคเซโด สองกองกลางตัวมูลค่าแพงของถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ แฟร์นานเดซย้ายมาเล่นให้สิงห์บลูในตลาดเดือนมกราคมปีที่แล้วด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์ ขณะที่ไคเซโดถูกดึงเข้ามาเสริมทัพในฤดูร้อนด้วยค่าตัวถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ แต่ฟอร์มของทั้งคู่ไม่ดีพอที่จะแบกให้เชลซีติดอันดับท็อปโฟร์ของตารางพรีเมียร์ลีกได้ ผมคิดว่าการประสานงานในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเอนโซ แฟร์นานเดซ และมอยเซส ไคเซโดจะดีขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งพวกเขาได้ลงเล่นด้วยกันมากขึ้น ทุกอย่างมันง่าย ขึ้นอยู่กับเวลาและที่สิ่งต่างๆ มันดำเนินไปได้ด้วยดีและนี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเชลซี เอนโซเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ ซึ่งก็คงมีผู้เล่นหลายคนในห้องแต่งตัวที่มองให้เขาแบกทีมฟันฝ่าช่วงเวลาที่ยากลำบาก สำหรับไคเซโดมันเป็นเรื่องของกระบวนการและการพาตัวเองกลับไปอยู่ในระดับที่เราเคยได้เห็นจากเขาก่อนหน้านี้ ผมยังคิดว่าเขากำลังปรับตัวเข้ากับสโมสรอยู่นะ ซึ่งอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ตัวเอง เพราะว่าผมย้ายจากทีมเล็กๆอย่างโบลตันมาเล่นให้เชลซี ในบางมุมมันก็ง่ายขึ้น เพราะคุณถูกรายล้อมไปด้วยนักเตะที่ดีกว่า แต่บางมุมมันก็ยากขึ้นเพราะความกดดันกับการโดนวิจารณ์เวลาที่คุณเก็บผลการแข่งขันไม่ได้ เขายังคงปรับตัวเข้ากับสโมสรหลังย้ายมาจากทีมอย่างไบรตัน แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ